เรียนจีนกับเหล่าซือกระต่าย สวัสดีค่ะ 大家好 วันนี้นะคะเราจะมาเรียนหน่วย 泰国 หรือว่าประเทศไทยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ ขอให้เด็กๆออกเสียงตามเหล่าซือด้วยนะคะ 跟老师读ด้วยนะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ 泰国 泰国 ประเทศไทย 泰国 กัวฉี อีกรอบหนึ่งนะคะ 泰国 กัวฉี ธงชาติไทย 首都 เมืองหลวงนะคะ เมืองหลวงของประเทศไทย ภาษาจีนพูดว่า ม่านกู่ ม่านกู่ กรุงเทพมหานคร ดอกไม้ประจำชาติไทยนะคะลูก ภาษาจีนพูดว่า อาปัวเล่อ อาปัวเล่อ ก็คือดอกราชพฤกษ์หรือว่าดอกคูณนะคะ เราสามารถเรียกอีกแบบได้ว่า หวงจินหยี่นะคะ สัตว์ประจำชาติไทย ภาษาจีนพูดว่า ต้าเชี่ยง ต้าเชี่ยง ช้าง อาหารประจำชาติไทย ตงยินกงทัง พูดตามเหล่าซือช้าๆนะคะ ตงยินกงทัง ต้มยำกุ้ง วันนี้นะคะ ขอบคุณเด็กๆทุกคนเลยที่ตั้งใจเรียนนะคะลูก วันนี้นะคะ ถ้าผู้ปกครองท่านไหนสะดวกนะคะ เหล่าซือก็ขอรบกวนท่านช่วยถ่ายวิดีโอตอนที่นักเรียนกำลังพูดภาษาจีนหรือเรียนภาษาจีนมาให้เหล่าซือดูด้วยก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ส่วนท่านไหนไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ 今天呢我们学到这，再见 แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ